วิวทิวทัศน์อำเภออู่ทอง มุมมองจาก ยอดเขา รางกะปิด โบราณสถานพุหางนาค หมายเลขหนึ่ง ซึ่ง นักโบราณคดี สันนิษฐานว่าก่อสร้างมา ตั้งแต่ยุคทวาราวดี พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ หรือกว่า หนึ่งพัน ปี มาแล้ว เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันจันทร์ที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า วันนี้ขอเล่าปรารภ เรื่อง การเลือก ของคนเรา เลือกผิด ชีวิตก็ ตกต่ำ เลือกถูก ชีวิตก็สูงส่ง เป็นธรรมดา คนที่เลือกทางมิจฉาทิฏฐิ ชีวิตก็จะติดจมงมงาย อยู่ใน อบายภูมิ ถ้าเลือก ทางสัมมาทิฏฐิ ชีวิต ก็จึงจะดำเนินไปในสุคติภูมิ นี่เป็นเรื่อง ธรรมดา และการเลือกทางชีวิตนั้น มันไปโทษคนอื่นไม่ได้ ชีวิตใครชีวิตมัน ก็ต้องเลือกกันเอาเอง ยิ่งเรื่องไหนที่มันอยู่ในวิสัยที่ตัวเอง คอนโทรลได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกายวาจาใจของตน อาชีพการงานของตน มันก็ควรจะอยู่ในวิสัยที่ ตนเองตัวเองจะ คอนโทรล หรือควบคุมกำหนดทิศทางของมันได้ แบบนี้ถ้า เลือกผิด พลาดไป ตัวเองก็ ตกต่ำเอง ถ้า เป็นการค้าขายก็ขาดทุนเอง แต่ถ้าเลือกถูกตัวเองก็ สูงส่ง เอง ถ้าค้าขายก็คือ ได้กำไรร่ำรวยขึ้นเอง นี่เป็นธรรมดาของการเลือก ทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน เราก็ เลือกได้ถ้าอยู่ใน ประเทศที่ผู้ปกครองเขา ให้สิทธิอิสระแก่ประชาชนได้เลือก แต่ถึงกระนั้นก็ตามเลือกมันก็ยังมีเลือกถูกเลือกผิด เลือกด้วยมิจฉาทิฏฐิเลือกด้วยสัมมาทิฏฐิ เหมือนกันอีก เลือกด้วยมิจฉาทิฏฐิก็เช่น เลือกด้วยความชอบความชัง ชอบใครต่อให้ชั่วแค่ไหน ก็เชียร์ก็เลือก ชังใครต่อให้ดีแค่ไหน ก็แช่ง ก็ ไม่เลือก อย่างเนี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ ในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะคนที่ยังเห็นแก่ตัวเมามัว แค่เขาเอาเศษเงิน มาซื้อเสียงก็ ขายสิทธิ์ให้เขา เลือกเขาไปเป็นผู้นำเพื่อให้เขามา เอาเปรียบตัวเองคดโกงตัวเองอย่างน่าเศร้าน่าสลดหดหู่ ซึ่งก็เห็นเห็นกันอยู่ แบบนี้ ก็คือการเลือกผิดเลือกพลาด แต่ถ้าเลือกอย่างฉลาด ต่อให้ ยังมีนักการเมือง ชั่วชั่วเห็นแก่ตัว เอาเศษเงิน มาซื้อเสียง ถ้าประชาชนฉลาด ก็ดัดหลังมันเลยรับเงินมันมา แต่อย่าไปเลือกมัน ถ้ามันรู้ว่าเราไม่เลือกมันแล้วมันไม่แจกไม่ให้ก็อย่าไปอยากได้ของมัน เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่เอาเงินมาแจก มันจะเป็นคนดีไม่ได้มันก็คือคนชั่วนั่นแหละ เมื่อลงทุนไปก่อนมันก็ต้องถอนทุนคืนทีหลังมันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไปเลือกเขาไปให้โอกาส เขาได้เข้ามาเป็นผู้นำมาเป็นผู้ปกครองแล้วจะไปโทษเขาได้อย่างไร คือมันก็ชั่วพอกัน เขาคนที่อยาก เป็นใหญ่ อยากมีอำนาจ เอาเงินมาซื้อเสียงประชาชนเขาก็เป็นคนชั่วอยู่แล้ว ประชาชนคนที่ไป หลงเลือกให้เขามาเป็นผู้นำ ก็ชั่วเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ชั่วธรรมดา ทั้งโง่ทั้งบ้าทั้งตาบอดเข้าไปอีก ถ้าเราประชาชนคนไหน ยังไม่รู้สึกตัวแล้วพากันทำแบบนี้ จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปทั่วทั้งแผ่นดิน มันก็ไม่มีทางอื่น นอกจากเราจะต้องเตรียมตัวทำใจ รอพบกับความบรรลัยข้างหน้า แล้วก็อย่าไปอ้างว่ารักลูกรักหลาน เพราะรักลูกรักหลานแบบนั้นมันไม่จริง ประเทศนี้เมืองนี้มันเป็นของลูกของหลานยิ่งกว่าเรา ถ้าเรายังไปขายเสียง ไปขายสิทธิ์ อนุญาตให้คนซื้อเสียงไปมีอำนาจปกครองเราได้ นั่นมันก็เท่ากับเราเอาเปรียบข่มเหงรังแกลูกหลานเหลนของตัวเองอยู่แล้ว เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย อัปรีจันไรอยู่แล้วแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็จะต้องสอนตัวเอง คือขายเสียงมันก็คือขายชาติ อนุญาตให้คนซื้อเสียงไปมีอำนาจ ก็คืออนุญาตให้ประเทศชาติพินาศล่มจมนั่นเอง นี่ก็เก็บเอาไปคิดพิจารณากัน อย่าไปงมงายจนเกินไปนัก แล้วก็อย่าไปโทษแต่คนอื่น หันมาโทษตัวเองเสียบ้าง แม้แต่โลกร้อนโลกรวนภูมิอากาศแปรปรวนป่วนปั่นอยู่นี่ หลายคนก็ไปโทษแต่นายทุน ไปโทษแต่คนที่เขามีเงินเขาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยมลพิษภาวะต่างๆ โดยที่ลืมไปว่าไอเราก็มีส่วนเหมือนกัน ที่เราใช้ไฟฟ้าอยู่นี่มันก็มีส่วนในการทำให้โลกร้อน ใช้สินค้าที่มันสะดวกสบายใช้รถยนต์ใช้อะไรต่างๆนานา แม้แต่ใช้มือถือ ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นคนมีส่วนทำให้โลกร้อนโลกรวนภูมิอากาศแปรปรวนด้วยกันทั้งนั้นแหละ และเมื่อเราไม่สามารถจะเลี่ยงการมีส่วนอย่างนี้ได้ ก็ทำไมจึงไม่มีจิตคิดสำนึก <laughs> รู้สึกตัวบ้างว่าเราจะต้องไถ่บาปโดยการกอบกู้ฟื้นฟูธรรมชาติคือดินน้ำอันสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์ให้กลับมาเป็นระบบนี้เกื้อกูลแก่สรรพชีวิตตราบนิรันดรชั่วฟ้าดินสลายให้โลกนี้ยังเป็นรังเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นที่อยู่อาศัยของลูกหลานเหลนตัวเองไปได้อีกตราบนานเท่านานกันบ้างเนี่ยก็เมื่อเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงความเป็นผู้มีส่วนในการทำลายโลกได้ก็ทำไมไม่คิดที่จะกลับมามีส่วนกอบกู้ฟื้นฟูโลกบ้างเท่านั้นเองคือสิ่งที่เราควรจะทำมีใครเขาชวนเขาพาทำก็ควรจะอนุโมทนาสาธุการกับเขาอะไรที่สนับสนุนเขาได้ก็ควรจะต้องร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนเขา และนอกจากสนับสนุนเขาตัวเราเองก็ควรที่จะคิดจะสร้างจะสรรให้โลกใบนี้มันดีกว่าเดิมให้มันกลับมาอุดมสมบูรณ์ เหมือนเดิมบ้าง อย่างนี้แหละจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีมีปัญญา เกิดมาไม่เสียชาติเกิด ก็ฝากทุกคนเอาไว้ คนที่ฝากนี้ พูดก่อนตัวจะตาย พูดให้ทันวันตาย ก็จึงมักจะพูดแบบไม่เกรงใจใครเป็นธรรมดานะครับ